การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านฝาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 70 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 16 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนคุณภาพ ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ ครูมืออาชีพ สร้างคนดีมีคุณธรรมสู่สังคม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำสู่คุณภาพ สร้างอาชีพอย่างพอเพียง นำโดยท่านผู้อำนวยการ นางปรีดาณัฐรักษาชน โรงเรียนบ้านฝาง มีการขับเคลื่อนนโยบายสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยนำนโยบาย101 2 Plus Model มาเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานสู่เป้าหมาย งานสำเร็จผลคนมีความสุขทุกคนปลอดภัย โดยนำเอาฝางโมเดลมาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การพัฒนา มีหลักในการทำงานคือ F Functional รู้หน้าที่ A Ability มีความเอาใจใส่ N Need Participation ได้ความร่วมมือ G Goal คือผลสำเร็จ การปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านฝาง ครอบคลุมการบริหารงานสถานศึกษาตามภารกิจ 4 งานของสถานศึกษาได้แก่ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ 3. ด้านการบริหารงานบุคคล และ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านฝางมีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชนและสังคม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้การเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนที่มีคุณภาพ มีการพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งการเรียนรู้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีการนิเทศภายในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนมีการดำเนินการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในให้เป็นไปตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เปิดโอกาสให้ครูผู้ปกครองชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนด้านต่างๆจากชุมชนและองค์กรอื่น 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านฝางมีการจัดทำรายละเอียดแผนงบประมาณตามตัวชี้วัดของสถานศึกษา มีการบันทึกรับเงินจ่ายเงินในทะเบียนคุมครบถ้วน และจัดทำรายงานประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัด มีกระบวนการจัดซื้อการตรวจรับที่ถูกต้อง มีการลงบัญชีวัสดุลงทะเบียนคุมทรัพย์สินตรวจสอบพัสดุให้เป็นปัจจุบัน มีการติดตามรายงานผลการใช้งบประมาณ มีการติดต่อประสานงานขอความร่วมมือจากองค์กรอื่นๆเข้ามาสนับสนุนการจัดการศึกษา และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการใช้ทรัพยากรทางการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุน 3. ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านฝางมีการจัดทำทะเบียนประวัติของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประสานการดำเนินการและประเมินสภาพความต้องการกำลังคนกับภารกิจของสถานศึกษา มีการกำหนดตัวชี้วัดและประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา จัดทำบันทึกข้อมูลการลาพัฒนาวินัยครู มีการติดตามประเมินผลการพัฒนาวินัยจริยธรรมของครูตามมาตรฐานวิชาชีพเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม มีการจัดทำแผนงานส่งเสริมการฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านฝางมีการจัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ถูกต้องครอบคลุมทันสมัยและพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการจัดการศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน มีอาคารสถานที่ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับนักเรียน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โครงการสุขหาดีมีความสุข ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อจะได้มีห้องน้ำโรงเรียนที่ถูกสุขลักษณะ เสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียน ส่งผลให้เรียนดีมีความสุขไปพร้อมกันและมีเครือข่ายการประสานงานการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่อสาธารณชน โรงเรียนบ้านฝางได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนอยู่เสมอ มีการดำเนินกิจกรรมตามมาตรการการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และยึดหลักความปลอดภัยของผู้เรียนต้องมาก่อน ได้ดำเนินการติดกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษา จากการระดมทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านฝางได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีผู้มีจิตศรัทธาและผู้ปกครองทุกท่าน เพื่อมุ่งเน้นด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา อาคารสถานที่นักเรียนและบุคลากร โดยได้ดำเนินการติดตั้ง 8 ตัวที่เป็นมุมอับ จุดอับในโรงเรียน เพิ่มความปลอดภัยและรักษาทรัพย์สินของทางราชการมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านฝางจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีความสุขและมีคุณธรรม ดังเป้าหมายของโรงเรียนที่ว่า ให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม